ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการ calibrate เครื่องพิมพ์นะครับผม การ calibrate เครื่องพิมพ์ก็คือการทำให้เครื่องพิมพ์เนี่ยสามารถ เดินได้ ระนาบที่สุดนะครับผม ก็คือเดินได้เที่ยงตรงที่สุดนะครับ ซึ่งวิธีการ calibrate นะครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องเปิดโปรแกรม Repetier นะครับผมนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ไปที่หน้า G-code Editor นะครับผม แล้วก็ไปที่คำว่า Script นะครับผมเลือกที่สคริปต์1นี้นะครับผม เครื่องที่ลงใหม่เนี่ยจะไม่มีตัวเลขพวกนี้นะครับผมก็คือเราต้องไปเอาตัวเลขพวกนี้มาใส่ในสคริปต์แต่ละสคริปต์นะครับผมวิธีการก็คือไปที่คู่มือนะครับ เปิดคู่มือขึ้นมาดูนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงไปที่หน้าของการที่ว่า calibration นะครับ ก็จะมีสคริปต์1 2 3 และ 4 นะครับผมก็ให้ทำการ copy สคริปต์แต่ละสคริปต์ไปไว้ในตัวสคริปต์1 2 3 และ 4 นะครับผมก็ตามนี้นะครับผม เวลา copy และ paste เนี่ยก็ให้กด save ด้วยทุกครั้งนะครับผมในแต่ละหน้า นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมใส่เสร็จหมดแล้วนะครับผม 12 สคริปต์3 แล้วก็สคริปต์4นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ทำการ connect เครื่องนะครับก็กดปุ่ม connect หลังจากที่คอมพิวเตอร์ต่อกับเครื่องพิมพ์แล้วเนี่ยให้ไปที่หน้า config แล้วก็คำว่า firmware EEPROM นะครับ ให้ทำการเปลี่ยนค่า ZMAX range ก่อนนะครับผมก็คือให้เปลี่ยนเป็น 285 นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่คำว่า tower XYZ นะครับผมให้เปลี่ยนเป็น 200 นะครับ200 นะครับผม200 y ก็200 z ก็200นะครับผมค่าอื่นให้เป็นค่าเดิมนะครับอย่าไปเปลี่ยนมันนะครับผม กดโอเคครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการส่งสคริปต์นะครับผมวิธีการส่งสคริปต์ก็ไปที่คำว่า printer แล้วก็ send script 1นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้เตรียมกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับผมกระดาษ A4 นะครับผมนะครับ ให้สังเกตที่หัวพิมพ์นะครับผมเราก็ทำการเลื่อนหัวพิมพ์ลงมานะครับผมอย่าให้เพิ่งให้หัวพิมพ์โดนกระดาษนะครับให้ใกล้กระดาษก่อนนะครับผม พอมันใกล้แล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆเปลี่ยนลงมาทีละจุดหนึ่งนะครับหรือว่าทีละ 0.1 ก็ขยับไปเรื่อยๆจนกว่า หัวพิมพ์มันจะโดนกระดาษนะครับผมหรือว่าชนกระดาษ ตัวนี้หัวพิมพ์มันชนกระดาษตอนนี้ให้ดูตัวเลขที่หน้าจอ LCD นะครับผมไม่ใช่ให้ดูที่หน้าเครื่องนะครับ ให้ดูตรงที่หน้าจอ LCD ที่ติดกับเครื่องนะครับไม่ใช่ดูที่คอมพิวเตอร์นะครับผมตอนนี้หน้าจอมันฟ้องว่า Z 4.7 นะครับผมแล้วก็ 4.7 มาใส่นะครับ เอา 4.7 มาใส่ นะครับผม โอเคครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะบอกก่อนเลยว่าถ้าเราหันหน้าเข้าหาเครื่องเนี่ยเสาที่อยู่ซ้ายมือเนี่ยเป็นแกน x เสาที่อยู่ขวามือเป็นแกน y และเสาที่อยู่ด้านในสุดเนี่ยเป็นแกน z นะครับผมก็อาจจะเขียนเป็นรูปสามเหลี่ยมไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วเขียนตัวเลขกำกับไว้หรือว่าเขียนแกนกำกับไว้นะครับผม x y แล้วก็ z นะครับผม ลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็ส่งที่สคริปต์2นะครับ printer send script 2เมื่อกี้เราได้ 4.7 เนี่ยแล้วก็ 4.7 มาเขียนตรงแกน z นะครับผมว่าได้ 4.7 นะครับ ทีนี้สคริปต์1เนี่ยจะเป็นการวัดในแนวแกน z นะครับผมส่วนสคริปต์2จะเป็นใน การวัดในแนวแกน y ส่วนสคริปต์3เนี่ยจะเป็นการวัดในแนวแกน x นะครับผมอันนี้ก็มาอยู่ที่แกน y แล้ว เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับผม ก็เลื่อนลงมาทีละมิล นะครับ เลื่อนพอมันใกล้จะถึงกระดาษแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นทีละ 0.1 นะครับ นะครับ ก็ถ้ามันมากไปก็ขึ้นทีละมิลเลยนะครับผมค่อยๆขยับลงมาใหม่ เอาจังหวะแรกที่มันโดนกระดาษนะครับผม ตัวนี้มันโดนกระดาษที่ 4.9 นะครับเราก็เอา 4.9 มาเขียนไว้ที่แกน y นะครับ 4.9 นะครับเสร็จแล้วทีนี้เราก็ไปที่ send script 3 นะครับ printer send script 3 ก็จะเป็นการวัดในแนวแกน x นะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งถ้าไม่มีสคริปต์เนี่ยต่อให้เราไป printer send script มันก็ไม่ไปนะครับผมก็จะต้องทำการ copy จากในคู่มือมาใส่ก่อนนะครับ เราก็มาวัดดูนะครับผม แกน x ผมวัดได้ 3.4 นะครับผมให้ดูที่หน้าจอ LCD ของเครื่องพิมพ์3มิตินะครับ x ได้ 3.4 นะครับ แล้วกดโฮมขึ้นไปก่อนวิธีการคิดนะครับผม ก็คือตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าค่าที่มากที่สุดเนี่ยอยู่ในแนวแกน y นะครับผมก็คือ 4.9 ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการปรับค่าของแกน x และแกน z ให้เท่ากับ 4.9 นะครับผมวิธีการนะครับผมก็คือเอาตัวเลขที่มากที่สุดก็คือแกน y นะครับผมเอา 4.9 ตั้ง นะครับลบด้วย 4.7 นะครับผมก็คือที่มาจากได้แกน z ได้ 0.2 นะครับผมได้เท่าไหร่แล้วคูณด้วย 80 นะครับตัวนี้มันจะเท่ากับ 16 นะครับผม ส่วนแกน x เนี่ยก็ทำเหมือนกันก็คือเอา 4.9 ตั้งนะครับลบด้วย 3.4 นะครับจะเท่ากับ 1.5 นะครับผมได้เท่าไหร่แล้วคูณด้วย 80 นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า 80 นี่คืออะไรนะครับผม มันก็เท่ากับ 80 บวกกับอีก 40 ได้ 120 นะครับผมทีนี้ผมให้ดูตัวเลขก่อน 80 นี่ก็คือเป็นการสั่งให้มอเตอร์เนี่ยขยับลงไป 1 มิล นะครับผมถ้าเราอยากให้มอเตอร์เนี่ยขยับลงไป 0.1 มิลแล้วก็ใส่ 8 นะครับ หรือเราอยากให้ละเอียดกว่านั้นอยากให้ลงไป 50 ไมครอนแล้วก็ใส่ 4 นะครับผมเป็นการปรับค่าโดยละเอียดนะครับผมก็จะได้ไป 50 ไมครอนนะครับผม ทีนี้เมื่อเราได้ตัวเลขตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็ไปใส่ในตัว config นะครับผมใน EEPROM นะครับ firmware EEPROM ทีนี้เราเอาแกน y เป็นหลักก็คือเราเอาแกน y เป็น reference แล้วก็หา tower y 200 ไม่ต้องเปลี่ยนค่านะครับผมเพราะเราเอาแกน y เป็นหลักเราจะเปลี่ยนค่าในแนวแกน x กับแกน z เท่านั้นนะครับผมเราเปลี่ยน x ก่อน x เมื่อกี้เราพอเราคูณบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยเราได้120นะครับก็120ไปบวกกับ200ก็จะได้320นะครับ แกน z นะครับเราได้16นะครับผม เราก็เอา200ไปบวก16ก็ได้216นะครับแล้วกดโอเค ทีนี้เราจะมาทำการวัดค่าใหม่นะครับผมก็คือค่าที่เราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยก็คือแกน x กับแกน z นะครับผมก็คือสคริปต์1กับสคริปต์3นะครับเราก็ send script ใหม่ก็คือ send script 1นะครับตอนนี้จากตัวเลข 4.7 ที่เราวัดได้ก่อนหน้านี้ ก็ควรจะเปลี่ยนเป็น 4.9 เท่ากับแกน y นะครับ ผมก็เปลี่ยนมาลองดู เผอิญเนี่ย5มันมากไปมันติดกระดาษแล้วนะครับผมเราต้องไปลบออกนะครับทีนี้มันลบออกเท่าไหร่ ก็คือผมอยากได้ 4.9 นะครับแต่หน้าจอที่ตัวเครื่องพิมพ์เนี่ยมันฟ้องว่า5ฉะนั้นเราเอา5ตั้งลบด้วย 4.9 มันเท่ากับ 0.1 ฉะนั้นถ้าผมอยากให้มอเตอร์ขยับขึ้น1มิลเนี่ยผมต้องใส่8นะครับ ผมก็ต้องเอาไปลบออกนะครับก็ไปที่แกน Z นะครับ Tower Z จาก 216 ลบออกไป 8 ก็เป็น 208 นะครับกดโอเค แล้วก็ send script ใหม่นะครับ Printer send script 1เราควรจะต้องทำ3จุดให้เท่ากันนะครับผมถ้าตัวเลขฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกมา เป็นตัวเลขที่เราเอาไว้เป็น reference สองข้างที่เหลือเนี่ยก็ต้องทำให้เท่ากันนะครับผม ซึ่งตัวเลขที่ได้เนี่ยแต่ละเครื่องอาจจะไม่เท่ากันนะครับวิธีการก็คือเอาตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดของแกนนั้นเนี่ยเป็นหลักนะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยแกน y เนี่ยได้มากสุดเราก็ต้องเอาแกน y เป็นหลักนะครับ เรามาต่อกัน ก็ขยับลงไปนะครับผม ตอนนี้5มันไม่ติดแล้วนะครับผมลงจุดหนึ่ง มันติดพอดี ก็จะได้ 4.9 นะครับผมตอนนี้มันเท่ากับแกน y ละ ผมก็ทำ ส่งสคริปต์3เพื่อไปวัดของแกน x นะครับผม ตอนแรกเนี่ย แกน x ได้ 3.4 หัวพิมพ์มันติดกระดาษพอดีนะครับผมแต่ตอนนี้เมื่อเราเปลี่ยนค่าแล้วเนี่ย คุณจะได้ 4.9 นะครับผมหัวพิมพ์จะต้องชิดกระดาษพอดีนะครับ แล้วก็ทำการวัดนะครับ 6 5ได้ 4.9 พอดีเลยครับ ทีนี้3แกนนี้เท่ากันละผมต้องมีการวัดตรงกลางนะครับผมตรงกลางก็คือการ send script 4นะครับผม printer send script 4นะครับ ทีนี้3จุดได้ 4.9 เท่ากันแล้วเนี่ยตรงกลางก็ควรจะต้องได้ 4.9 เท่ากันเหมือนกันนะครับผม แล้วก็วัดดูตรงกลางนะครับ5นะครับ ตรงกลางผมได้ 4.9 พอดีเลยนะครับผมแปลว่าตอนนี้ ทั้ง 4 จุดเนี่ยเท่ากันหมดแล้วนะครับผมก็คือการ calibrate เนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ย ถ้าต้องการให้มันมีการ calibrate ที่แบบละเอียดอีกนิดนึงก็คือ เราต้องมีการทดลองพิมพ์เป็นสี่เหลี่ยมดูนะครับผมก็คือสี่เหลี่ยมเต็มพื้นที่ในการพิมพ์เลยนะครับเพราะว่าตอนที่ calibrate ในแบบนี้เนี่ยก็คือเรา calibrate เป็นจุดนะครับผมแต่เวลาเดินงานจริงๆเนี่ย มันมี ในเรื่องของการเคลื่อนที่ของสายพานมาเกี่ยวข้องอาจจะมีตึงมีหย่อนบ้างนะครับผมอาจจะทำให้ข้างหนึ่งชิดมากกว่าอีกข้างหนึ่งนะครับผมเราก็ต้องมีการ calibrate แบบละเอียดก็คือให้ลองสร้าง สี่เหลี่ยมนะครับผมเต็มพื้นที่วงกลมก็คือเต็มพื้นที่ ในวงกลม diameter 160นะครับผมแล้วก็ทดลองพิมพ์งานดูเราจะดูแค่ขอบอย่างเดียวนะครับผมว่าขอบทั้ง4ด้านเนี่ยมันติดกันเท่ากันทุกด้านหรือเปล่าไม่ใช่ว่าข้างหนึ่งชิด ข้างหนึ่งไม่ชิดกับฐานนะครับผมก็จะทำให้มันหลุดออกมาจากโต๊ะได้นะครับผมหรือหลุดออกมาจากฐานได้ นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะกล่าวถึงการขั้นตอนการ calibrate แบบคร่าวๆก่อนนะครับผม ส่วนการเรื่องของการ calibrate แบบละเอียดเนี่ยจะกล่าวถึงในวิดีโอต่อไปนะครับ ทีนี้ในเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ไปที่ config นะครับผม firmware EPPROM ทีเนี้ยเราต้องมีการเปลี่ยนค่า Z max length นะครับผมจาก 285 นะครับผมเราต้องลบออกลบเท่าไหร่นะครับผมลบด้วยค่า 4.9 ที่เราวัดได้ก็คือตอนนี้หัวพิมพ์มันชิดกระดาษนะครับผมแล้วตัวเลขที่หน้าจอของเครื่องพิมพ์เนี่ย มันฟ้องว่า 4.9 ฉะนั้นเราต้องเอา 4.9 ตั้งเอา 4.9 ไปลบออกจาก 285 นะครับ ก็ลองเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมา 285 ลบด้วย 4.9 นะครับ เท่ากับ 280.1 แล้วก็เอาตัวเลขตัวนี้ 280.1 เนี่ยไปใส่ในค่า Z max length นะครับผมอย่าใส่ผิดนะครับ ต้องใส่ให้ถูกช่องด้วยนะครับผมแล้วก็กดโอเคนะครับผม แล้วผมก็กดปุ่ม Home นะครับ ตอนนี้ที่หน้าจอ LCD ของเครื่องพิมพ์เนี่ย ถ้า Home เสร็จแล้วเนี่ย ตัวเลขค่า Z จะเป็น 280.1 นะครับ ซึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่าตอนนี้ระยะระหว่างหัวพิมพ์จนถึงกระจกหรือถึงกระดาษตัวนี้มีความสูงอยู่ที่ 280.1 ฉะนั้นถ้าผมเลื่อนค่า Z ลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับผม หัวพิมพ์จะแค่แตะกระดาษนะครับ และจะไม่เลยกว่านั้นนะครับผม ซึ่งเป็นการตั้งค่า safety ไปในตัวนะครับผม ทีนี้ถ้าผมกดลงไปเรื่อยๆในคอมพิวเตอร์เนี่ย นะครับ มันจะไม่ลงนะครับผม ก็คือเครื่องจะโดนล็อกโดยเฟิร์มแวร์นะครับผม ก็เหมือนเป็นการ safety นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนค่าตัวนี้เนี่ย เรายังใช้ 285 เหมือนเดิมเนี่ย ตัวเครื่องพิมพ์ก็นึกว่าหัวฐานเนี่ยอยู่ต่ำนะครับผม เวลาพิมพ์งานเนี่ยหัวพิมพ์ก็จะชนกระจกนะครับผม ก็ต้องขอให้สังเกตในเรื่องของค่า Z max length ด้วยนะครับ นะครับ กด Home นะครับ ครับ ตอนนี้ก็จบในเรื่องของการ calibrate แบบคร่าวๆนะครับผม ทีนี้เราจะ calibrate เมื่อไหร่นะครับผม การ calibrate เนี่ยก็จะทำก็ต่อเมื่อเรามีการย้ายเครื่องหรือมีการปรับแต่งเครื่องนะครับผม อย่างเช่นไปขันสกรูหรือว่าไปตั้งค่าสายพานให้มีตึงให้มีหย่อนนะครับผม เราก็ต้องมีการทำ calibrate ใหม่นะครับผม ซึ่งถ้าทำ calibrate แล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำ calibrate อีกเลยนะครับผม ถ้าไม่มีการย้ายเครื่องหรือการมีการปรับแต่งเครื่องนะครับ นอกจากว่าเราใช้งานไปนานๆแล้วเนี่ยสายพานเริ่มตึงเริ่มหย่อนนะครับผม ก็อาจจะต้องมีการปรับตั้ง calibrate อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าไม่มีการย้ายที่เนี่ยก็สามารถพิมพ์งานไปได้เรื่อยๆนะครับผม ไม่ต้องมีการ calibrate นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ติดตาม นะครับ ก็วิดีโอหน้าเนี่ยผมก็จะมากล่าวถึงในเรื่องของการ calibrate แบบละเอียดอีกทีนึงนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ